เดี๋ยววันนี้นะคะวิจะพามาชมนะคะ รถยนต์สุดยอดรถยนต์สไตล์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าสโลแกนของเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้นั่งรถคันนี้นะคะ กับ TOYOTA ALPHARD เครื่องยนต์ 2.4 HYBRID นะคะ ปี 2014 จดทะเบียนปี 2018 นะคะ เป็นรถศูนย์ Toyota นะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะเลย รอบๆคันบอกเลยว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุรถดีสีสวยนะคะ ที่สำคัญเป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์เพียง 160,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เช็คระยะครั้งต่อไปที่ 169,000 กิโลค่ะ บอกเลยว่าดูดีมากๆ แล้วก็สะดวกสบายนะคะ ยามการเดินทาง นะคะนี่ด้านในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดเบาะมิกกี้เมาส์ด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านใดนะคะ จะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกขึ้นลงง่าย การเปิดปิดประตูนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้พื้นที่กว้างขวางใด ๆนะคะ ในส่วนของด้านฝาท้ายนั้นนะคะ เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้าสัมผัสเพียงปุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเปิดขึ้นมาได้แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ภายในสามารถปรับเบาะพับได้นะคะ เพื่อให้มีพื้นที่การใช้สอยนะคะที่มากขึ้น สวยหรูดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ศูนย์โตโยต้านะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ท่านใดที่สนใจส่งต่อในราคาเบาๆ กับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ปกติขายนะคะ 1,390,000 บาท วันนี้พิเศษนะคะ หมดแล้วหมดเลยที่ราคา 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจสามารถทักถามกันเข้ามาได้ที่ @LD ค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้นั่ง TOYOTA ALPHARD คันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ